มาตรา 31 โฉนดที่ดินนั้นที่ได้มีหนังสือในการรับรองตามวรรคหนึ่ง ได้มีการทำประโยชน์ ได้ออกหนังสือสืบเนื่องมาจากมาตรา 30 และมาตรา 33 ห้ามมิให้ผู้ที่ได้ซึ่งมาจากการที่ดินดังกล่าวมีการกล่าวโอนที่ดินให้แก่บุคคลอื่นดังต่อไปนี้ อนุ 1 กรณีที่มีการได้มีการใบจอง หรือหลังภายในวันที่ 14 ธันวา 2515 หรือห้ามโอนภายในกำหนด 10 ปี นับแต่วันที่ได้มีการได้รับโฉนดตามหนังสือและที่ดินในการรับรองในการทำประโยชน์ด้วย อนุ 2 ถ้ากรณีที่ได้มีการออกใบจองก่อนวันที่ 14 ธันวาคม 2515 เฉพาะที่รัฐได้มีการด้านสาธารณูปโภค หรือเนื่องจากการจัดการโอนที่ดินตามภายในกำหนด 5 ปี นับแต่วันที่ได้มีการให้ได้รับโฉนดในที่ดินนั้น และที่ดินนั้นต้องมีการทำหนังสือรับรองการทำประโยชน์ด้วย วรรคสอง ความในวรรคหนึ่งนั้นมิให้ใช้บังคับในกรณีที่ดินนั้นได้มีการตกทอดทางมรดก หรือโอนแก่ทบวงของทางการเมือง องค์การของรัฐบาล ว่าด้วยการจัดตั้งต่างๆ ตามรัฐวิสาหกิจที่มีการจัดตั้งขึ้นโดย พ.ร.บ. หรือโอนให้แก่สหกรณ์เพื่อในการชำระหนี้ และมีการได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนสหกรณ์ วรรคสาม ภายในกำหนดตามเวลาอันโอนในตามวรรคหนึ่งนั้น ที่ดินนั้นไม่อยู่ในเครือข่ายแห่งการบังคับคดีแล้ว